เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โรงเรียนสำราญราษฎร์วิทยา จัดมหกรรมกีฬาภายในประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างยิ่งใหญ่ ภายใต้แนวคิด การเสริมสร้างความสามัคคี ส่งเสริมสุขภาพกายและใจของนักเรียน พร้อมใช้กีฬาเป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหาเยาวชน เข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขและสิ่งเสพติด พิธีเปิดจัดขึ้นอย่างตระการตาเมื่อเวลา เก้านาฬิกา ณ สนามกีฬาโรงเรียนสำราญราษฎร์วิทยา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธงชัย สุขดี เลขานุการสมาคมกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬาภายใน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่ามกลางบรรยากาศคึกคักและอบอวลด้วยพลังของเยาวชน ภายในงานมี ดร.สุรศักดิ์ พงษ์สิทธิศักดิ์ ผู้ได้รับใบอนุญาตโรงเรียน พร้อมด้วยนายเกริกไกร พงษ์สิทธิศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน โดยมีนางสาวพราวดี พงษ์สิทธิศักดิ์ ผู้จัดการโรงเรียน รวมถึงนายสุภผลจริงจิต ผู้อำนวยการศูนย์ข่าวภาคหก นิตยสารตำรวจเพื่อมวลชน คณะผู้บริหาร ครู นักเรียนและผู้ปกครองเข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพรียง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธงชัย สุขดี กล่าวในพิธีเปิดว่า การแข่งขันกีฬาไม่ใช่เพียงการแพ้หรือชนะ แต่คือกระบวนการหล่อหลอมน้ำใจนักกีฬา การรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการอยู่ร่วมกันในสังคม พร้อมย้ำว่ากีฬาเป็นหนึ่งในแนวทางสำคัญ ในการป้องกันปัญหาเยาวชนมัวเมาในอบายมุข และช่วยเสริมสร้างทั้งสุขภาพที่แข็งแรง และสติปัญญาที่พร้อมต่อการศึกษาเล่าเรียน ด้านนายเกริกไกร พงษ์สิทธิศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเผยว่า การแข่งขันกีฬาภายในจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ห้าถึงหก กุมภาพันธ์นี้ โดยแบ่งนักเรียนออกเป็นสี่คณะสี ได้แก่สีแดง สีฟ้า สีม่วง และสีชมพู เพื่อส่งเสริมภาวะผู้นำ ความสามัคคี และการทำงานเป็นทีม ผ่านการแข่งขันกีฬา ห้า ประเภท ได้แก่ ฟุตซอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ แชร์บอล และเทเบิลเทนนิส ก่อนพิธีเปิดมีการเดินขบวนพาเหรดของนักเรียนอย่างสวยงาม พร้อมการแสดงเต้นประกอบเพลงจากนักเรียน ตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม รวมถึงการประชันกองเชียร์ที่สร้างสีสันและความสนุกสนานไปทั่วทั้งสนาม นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายสำคัญในการคัดเลือกนักกีฬาที่มีศักยภาพ เพื่อเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับกลุ่มโรงเรียนเอกชน และระดับจังหวัดต่อไป โอกาสเดียวกันนี้ประธานในพิธีได้มอบเงินรางวัล และแสดงความยินดีกับนักกีฬาของโรงเรียนสำราญราษฎร์วิทยา ที่สร้างชื่อเสียงในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ รอบคัดเลือกภาค ห้า ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ณ จังหวัดแพร่ ได้แก่นางสาววนิดาเส่งชื่น นักกีฬามวยสากลสมัครเล่น คว้าเหรียญทองรุ่นไลท์ฟลายเวท น้ำหนักไม่เกิน สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิง เด็กชายพุทธินาถไกรแสนตอ นักกีฬาเทควันโดประเภทลูกข่างเด็กยุวชนชาย คว้าเหรียญทองแดงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สามสิบเจ็ด กิโลกรัม นายกนกพลวิมุกตาคม นักกีฬาเทควันโดประเภทต่อสู้เยาวชนชาย คว้าเหรียญทองแดงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบแปด กิโลกรัม การจัดมหกรรมกีฬาภายในครั้งนี้ สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของโรงเรียนสำราญราษฎร์วิทยา ในการพัฒนาเยาวชนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ วินัย และคุณธรรม ควบคู่กับการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมให้กับนักเรียนอย่างยั่งยืน
ไหนว่าไม่คิดไม่คิดไม่คิดแล้วไม่ต้องเสีย ฉันเสียงดังไปใช่ไหม ไหนว่าไม่รักไม่รักไม่รักหรือว่าไม่รู้ หนูไม่รู้แค่ชู้ทา ไม่คิดไม่คิดแล้วไม่ต้องเสีย ฉันเสียงดังไปใช่ไหม ไหนว่าไม่รักไม่รักไม่รักหรือว่าไม่รู้ ไม่รู้แค่ชู้ทา
<laughs>
ตัวจริงไม่ตรงปกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนจะใช้แอปมือถือแต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ไปที่ว่าบ้านนอกสาวเขาขึ้นชื่อว่านางฟ้าหน้ารถแห่ ให้ผู้ใดมากันแล้วแต่นอกก็นอกแค่ ตัวแม่สยาม
บินแบนแบนแต่ละไปต้องมอเตอร์ไซค์ที่จะพาน้องสาวบินสักร้อยยี่สิบสิบร้อยสามสิบเอาให้น้องพอใจ ไม่แรงแต่ขี่เราให้ใจ เที่ยวไว้แกคอยน้องนั้นเข้าใจที่จะพาน้องเต้าแว้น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  มารวมรักกับเรา ทุกป่าบินทุกเขาบินทุกสุขลูกบินทุกเสาจะไฮโลบินลูกเต๋าบินปลาทูลูกบินปลาเก๋าบินกระบะบินกระบือเจอกระเสือก็บินกระพือบินโบท็อกแล้วหน้าตึงบินแล้วรวยรวยแล้วมังตังตังตังจะเป็นตำรวจตำรวจต้องเป็นคนต้องเป็นคนรู้ต้องอย่ามาเป็นเปรียบ น้องมาตอนมอไซค์แม่น้องมาตอนมอไซค์จะไปที่ใดจะไปไกลจะไปที่ใดก็ไปไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องดีใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์